สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชม การขุดสระธนาคารน้ำใต้ดิน ชนิดแบบเปิดนะครับ ในเนื้อที่1ไร่นะครับ ตอนนี้ผมได้ขุดลงมาแล้วครับนี่ชั้นที่1ลงมาแล้วนะครับในชั้นที่2เนี่ยอยู่ข้างบนนี้ ที่เห็นอยู่นี่ชั้นที่2นะครับ ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับอย่างที่ผมบอกสระนี้ผมตั้งไว้ 2 in 1 นะแบบผมเคยได้ ออกไปให้ดูแล้วนะครับว่าผมทำแบบไหนไว้ก็เข้าไปชมทางช่อง YouTube สวนป่าร้อยล้านได้ นะครับ นี่ครับ ของสระ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับชั้นที่1และ2นะครับ นี่ยังไม่ถึง10 เมตรนะครับ นี่อยู่ประมาณ6เมตรนะครับ อันนี้ประมาณอยู่ที่6เมตรนะครับ ใครสนใจ ก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ นี่ครับ ชั้นที่มองเห็นนั่นคือชั้นแรกนะครับที่เห็น เป็นคิ้วในชั้นแรกครับ นะครับ แล้วก็มาชั้นที่2อันที่เห็นนะครับ ชั้นที่2ครับนี่ครับ นี่ก็ลงไปอีกนะครับ1ชั้น คือชั้นที่3แต่ยังไม่สุดนะครับ กำลังขุดอยู่นะครับการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ นี่คร่าวๆนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ขุดนะครับเพิ่งแค่ได้ชั้นเดียวชั้นที่2ยังไม่ได้ลงไป นะครับ เนี่ยผมธนาคารน้ำใต้ดิน ในเนื้อที่1ไร่อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ขอบด้านข้างนะครับ ถ้าเพียงเห็นนะขอบด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ที่ลงมาแล้วครับประมาณ2เมตรกว่าชั้นแรก นะอย่างที่อาจารย์คนแรกนะที่ผมเคยบอกว่าสองอาจารย์ อาจารย์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างด้านบนอีกอาจารย์หนึ่งก็คือ ธนาคารน้ำใต้ดินนะผมเอามาผสมกันนะระหว่าง2อาจารย์ อาจารย์ที่1กับอาจารย์ที่2นะครับ ทำเป็นธนาคารน้ำใต้ดินชนิดแบบเปิดในเนื้อที่1ไร่ นะครับดินทั้งหมดนะครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ทำเป็นเนินอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับเพิ่งจะขุดได้ประมาณสัก ไม่ถึง 50% นะครับเพิ่งขุดมาแค่หน่อยเดียว ครับผมไม่มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำก็เลยมาถ่ายทำให้ผู้ชมดูนะครับ ในของการขุดธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ รูปสระก็จะเป็นแบบ ที่ผมออกแบบไปนะเว้าโค้งแหว่งนะครับ นะครับ ก็ตามที่สเต็ปที่ผมบอก บนก็เป็นดิน ส่วนขอบสระทั้งบนก็จะเป็น ถนน รอบขอบสระพื้นที่ นะครับ รอบขอบสระพื้นที่ ทั้งหมด นะครับ ผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ เดี๋ยวถ้าใกล้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ส่วนอีกด้านที่เขาจะกว้างที่สุดนะครับ ที่ผมเคยออกแบบไว้ นะครับ นี่มาทางทิศเหนือของหัวสระ นะครับนี่ครับ ที่เพียงแค่ชั้นแรกเองนะครับชั้นที่2ยังไม่ได้ขุด นะครับ ที่ประมาณ1ไร่อย่างที่ผมบอก ครับเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดู ว่าดินที่ผมเอาขึ้นไปเททั้งหมดนะครับในที่อีก1ไร่เหมือนกันครับ ขุด1ไร่แล้วก็ดินไปถมอีก1ไร่ นะครับ รวมพื้นที่ตรงนี้ประมาณ2ไร่ นะครับก็มีน้ำซึมน้ำซึมนี้น่าจะเป็นน้ำซึมจากที่ บริเวณที่ผมขุด คลองเครื่องไปทำไปถนน น้ำจะซึมมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมจะพาท่านผู้ชมขึ้น เนินที่ผมเอาดินขึ้นไปถม นะครับ ข้างบนข้างหน้านี่ครับ แต่คนไหนสนใจก็ลงมือขุดได้นะครับ สระใหญ่น้ำเยอะนะครับคุณจะได้ มีใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ในเมื่อเราจะขุดก็ขุดให้มากเพียงพอ ในการใช้นะครับ นี่ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับเนิน ที่ผมเอาดินขึ้นถม แต่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่แค่ได้ มาสัก 10% เองครับ นะครับนี่ฮะดิน ที่ขึ้นมาถมจะทำเป็นเนินสูง6เมตร นะครับตรงนี้สูง6เมตร เนินที่จะไปปลูกบ้านจากถมที่ขึ้นมาแล้ว นะครับ นี่ขึ้นมาได้หน่อยเดียว นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ นี่ครับเนินตรงนี้เนินว่างประมาณ2งานกว่าๆนะครับจะสูงประมาณ6เมตร ผมพาท่านผู้ชมมาดู บริเวณสระ ทีหนึ่ง นะครับ ส่วนตรงนี้ข้างหน้า ของผมก็คือจะเป็น จุดชมวิวของสระ นะครับ ผมได้ทำไว้นิดหนึ่ง นะครับ พอท่านผู้ชมมายืนบนนี้นะ ก็จะมองเห็น สระทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับเขาเรียกจุดชมวิว ตอนเช้าตะวันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ จุดชมวิวนะครับ ก็จะสามารถ มองเห็นนะสระด้านซ้ายด้านขวาได้แล้ว นะครับด้านซ้ายสระด้านขวา นะครับนี่ครับ ก็จะมองเห็นวิว ในของสระน้ำได้ นะครับสระด้านซ้ายด้านขวา นี่ครับ ก็จะมองเห็นอีกด้านหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมนะครับก็จะไปถึงนู่นนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นถนนล้อมรอบนะครับ รอบเป็นสระรถสามารถวิ่งรอบได้ตลอดนะครับ ก็จะเห็นครับก็มีน้ำไหลอยู่อย่างที่ผมบอก นะครับ น้ำจากบริเวณขอบ ที่ผมขุดดินเอาไปทำเป็นถนนนะครับสระ ในที่หนึ่งงานโทษครับในที่1ไร่ นะครับงบประมาณก็ พอสมควรนะครับที่พอสามารถทำได้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ กดได้นะครับกดได้เลยครับ นะครับถึงจะมีการลงทุนนิดนึง ก็เหมือนเราได้น้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับขุดแล้ว พยายามขุดให้ได้เยอะเก็บกักน้ำให้มากที่สุด นะครับ ส่วนเนินตรงที่รถแมคโครรถดำอยู่ก็น่าก็จะเป็นพื้นที่บ้านเหมือนกันครับอยู่สูงประมาณ2เมตร แต่ส่วนด้านหลังนี่6เมตรนะครับส่วนตรงต้นไม้นั่นก็อยู่ที่4เมตร นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามชมนะครับ ทางช่องสวนป่าร้อยล้านแห่งนี้ นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ